สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับช่องอาทิตย์ Be funny เกษตรมือใหม่ใจเกินร้อย กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในโรงเรือนนะครับ เล็กๆของเรานะครับ อยู่บนดาดฟ้าที่บ้านนะครับ ที่ปลูกตรงนี้อยู่ในเขตของจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอคลองหลวงนะครับ ก็ใช้พื้นที่เล็กๆนะครับ ในโรงเรือนขนาด2 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ทำไว้บนดาดฟ้านะครับ ก็โดนแดดวันละไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงครับ ตรงนี้ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับผม ก็อาจจะ ดูนะครับใน วิดีโอของเราครับก็จะมีนะครับแตงโมนะครับห้อยกันเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็คือติดลูกทุกต้นนะครับ ที่ปลูกไว้ตอนนี้ limit อยู่ที่25 ต้นนะครับ ก็คือติดทุกต้นนะครับ ก็จะมีทั้งสายพันธุ์ตัวนี้นะครับ สีดำก็คือจะเป็นสมูทตี้นะครับ แตงโมไร้เมล็ดสมูทตี้ F1 ตรงนี้ของ บริษัทเจียไตนะครับ ตรงนี้ก็ กำลังโตเลยครับ ตัวนี้เข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายนะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ 0060 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ แมกนัมนะครับ ลูกกลม ลายนะครับ ลายคาดเขียวนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นแตงโมไร้เมล็ดเหมือนกันครับ ตัวนี้พันธุ์แมกนัมของบริษัทเจียไตเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรานำมาผสมเกสรก็จะเป็น เมย่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะมอง ไม่เห็นนะครับคืออาจจะเห็นเป็นลูกทรงรีนะครับ ลายคาดเขียวเหมือนกันนะครับ ก็จะเอาเกสรนะครับของเมย่านะครับ มาผสมนะครับ หลังจากที่ปลูกนะครับ ก็จะ เห็นความแตกต่างนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ของสมูทตี้นะครับ ตัวนี้สมูทตี้ก็จะ อัตราการงอกของเมล็ดก็จะไม่ดีเท่ากับแมกนัมนะครับ เพราะว่าแมกนัมตัวนี้ติดไปประมาณ 10 ต้นนะครับ 10 ต้นแล้วส่วนของ สมูทตี้ก็คือติดไปประมาณ 5-6 ลูกเองนะครับ ตัวนี้ก็อัตราก็ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองตัดสินใจดูว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับ ส่วน สมูทตี้ก็คือจะลูกโตนะครับ ลูกโตระยะเก็บเกี่ยวก็จะนานกว่าก็คือจะประมาณ 65 วันถึง 70 วันครับตัวนี้ส่วน แมกนัมนะครับแมกนัมก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 วันนะครับ ก็จะ เก็บเกี่ยวเท่ากับเมย่าเมย่าก็ 60 วันนะครับ ตรงนี้ก็จะเวลาเก็บเกี่ยวก็จะเก็บเกี่ยวพร้อมๆกันนะครับ ส่วนสมูทตี้ก็จะ ไว้นานหน่อยนะครับ ก็คือจะมีเนื้อแดงทั้งคู่นะครับ เปลือกดำเนื้อแดง แล้วก็ลูกลายก็เนื้อแดงนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รอบนี้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือ โรงเรือนไม่พังนะครับ แล้วก็ ฝนก็เจอมั่งนะครับฝนก็เจอมั่งแต่ก็ ผ่านมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือแค่อีก1อาทิตย์ก็จะได้เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ยที่เราใส่ในช่วงนี้นะครับ ครับ ส่วนสูตรปุ๋ยที่ใส่ ในอาทิตย์สุดท้ายของแตงโมนะครับ ก็คือจะใช้เป็น0060 ตัวนี้นะครับ อัตราการใช้ก็จะใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ แล้วก็ลดทุกๆ3วันนะครับ ตัวนี้จนกว่า จะเก็บผลผลิตนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือตัวนี้จะเป็น ฉีดทางใบนะครับ ก็คือบิ๊กทีนะครับ ตัวนี้ใช้ ไม่เยอะครับ คือใช้ในปริมาณแค่2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แค่นี้ก็ฉีดได้ทั่วนะครับโรงเรือนเล็กๆนี้เนี่ยฉีดได้ทั่วเลยนะครับ ฉีดไม่เยอะนะครับ ฉีดเฉพาะ ตอนเช้านะครับ หรือตอนเย็นเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับบิ๊กทีนะครับ ก็ทำให้ พืชแข็งแรงนะครับ ตัวนี้หลังจากที่สังเกตดูในการฉีดก็คือทำให้ ใบเขียวนะครับ ใบใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ พืชไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมา ชมลูกแตงโมนะครับใกล้ๆนะครับ ที่เราแขวนไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตะข่าย กันนกนะครับ ที่มาตัดแล้วก็เอามาแขวนนะครับ ตัวนี้ครับ ไม่ต้องกลัวว่า ขาดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแตงโมแมกนัมครับ ตัวนี้ไซส์ก็จะ ไม่ค่อย โตมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราปลูกใน ปลูกนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลนิดๆตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ การปลูก ในถุงนะครับ นี้เป็นแมกนัมนะครับแมกนัม F1 ไร้เมล็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสมูทตี้นะครับสมูทตี้ F1 นะครับไร้เมล็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์นะครับ ที่เราเอา ดอกตัวผู้นะครับ มาผสมก็จะเป็นเมย่านะครับ เมย่าก็จะเป็น นะครับ เป็นทรงรีนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ต้นเราก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งนะครับ เราก็ใช้ผสม เก ดอกนะครับ ของต้นของเขาเองนะครับ ผสมนะครับ ก็จะ ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ 2 โลนิดๆเหมือนกันครับ ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆการปลูกแตงโมนะครับ ไม่ใช่ เรื่องยากอย่างที่คิดนะครับ เราก็ปลูก ทานเองได้ครับที่บ้านใช้ ระยะเวลาไม่นานเพียงแค่2 เดือนนะครับ2 เดือนตั้งแต่ เพาะเมล็ดเลยนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราเพาะเมล็ดจนถึงวัน ที่เราตัดนะครับ ก็คือ 60 วันนะครับ ตามอายุของเขาเลย 60 วันแล้วส่วนสมูทตี้ก็ 65 วันถึง 70 วันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้า เป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนนะครับ ที่ชอบในการปลูกนะครับ หรือการท้าทายในการปลูกแตงโมไว้ทานเองนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันที่จะเป็น ไอเดียนะครับ เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ไปต่อยอดนะครับ หรืออาจจะปลูกไว้ขายหรือในการสร้างรายได้ ของเราได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ